ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาในโครงการวันมหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสอง ครับโดย สำนักงานจัดหางานจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้เราพามาทุกท่านมาพบกับเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับโดยเฉพาะเราพาทุกท่านเข้ามารู้จักนะครับกับ บริษัทนะครับอมิตาเทคโนโลยีซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองประธานฝ่ายปฏิบัติการนะครับคุณจักราวุธลายแสงนะครับซึ่งเป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการนะครับจะมา เล่าให้เราฟังว่าบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ถือโอกาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมเอาละครับอยากให้
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่จักราวุธนะครับ
เรียกพี่โตก็ได้ครับ
อ่าพี่โตนะครับได้แนะนำนิดนึงครับว่าอมิตาเนี่ย บริษัทอมิตาเทคโนโลยีเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรครับหลายๆคนก็เอ๊ะอมิตาคืออะไรเงี้ยแต่แต่รู้ว่าทำพลังงานสะอาดอะไรยังไงนะครับ
ใช่ครับ
อ่าครับผม
บริษัทอมิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่ง บริษัท พลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนเนี่ยได้เข้าไปถือหุ้น นะครับในบริษัทอมิตาเทคโนโลยีอิงค์ที่ประเทศไต้หวัน
อ๋อครับ
นะครับซึ่งบริษัทแม่ของเราคือบริษัทอมิตาเทคโนโลยีอิงค์เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำนะครับในประเทศไต้หวันที่มีประสบการณ์การผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมามากกว่า ยี่สิบ ปี นะครับแล้วเขาก็เป็นผู้นำทางด้าน
อ๋อ ครับ
แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับในในในเอเชียเลยก็ได้ก็ว่าได้เพราะว่าเขาถือ patent ไว้หลายตัว
ครับ
หรือตัวสิทธิบัตรทางปัญญานะครับหลายตัวพอทาง คุณสมโภชน์อาหุไนย ซี อี โอ ของพลังงานบริสุทธิ์นะครับเห็นโอกาสตรงนี้ว่ามันคือจุดที่ประเทศไทยขาดแล้วก็จะเป็นอีกจิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้ S-curve ของเราไปต่อได้นะครับในอีกสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้า นะครับ ท่านก็เลยได้ไป ควบรวมนะครับหรือเข้าไปถือหุ้นหลักในบริษัทอมิตาเทคโนโลยีอิงค์ที่ประเทศไต้หวันตอนนี้เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
คนไทยคือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยก็ถือหุ้นใหญ่แล้วก็มีดำริว่าจะเอาเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยที่เขาไปไกลกว่าเรา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเอามาก่อตั้งเป็นอมิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์ที่อำเภอบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
อ๋ออยู่บางปะกงนี่เองนะครับก็แสดงว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็ตอบกระแสกับเรื่องของรถไฟฟ้าด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆของ อมิตาเทคโนโลยีก็คือเรื่องของแบตเตอรี่
ใช่ครับ
โอ้ซึ่งซึ่งเมื่อสักครู่ได้รับข้อมูลมาว่าโอ้มีความยาวนานถึง ยี่สิบ ปีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าเราจะ ตอนนี้กระแสเรื่องของรถไฟฟ้ากำลังมาก็แปลว่าจะต้องตอบโจทย์ไปได้อีกยาวนะครับในส่วนของ
ถูกต้องฮะ
บริษัทอมิตาเทคโนโลยีคราวนี้เรื่องของเมื่อกี้นี้เราคุยกันเรื่องเด่นๆเรื่องของแบตเตอรี่แล้วเนี่ย เรื่องของการเติบโตของทางอมิตา เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมีแนวโน้มอย่างไรบ้างครับในอนาคต
ขอบคุณสำหรับคำถามครับอมิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์ที่เราตั้งเป็นโรงแรกตรงนี้นะครับถ้าเผื่อว่าชาวฉะเชิงเทราได้ขับรถผ่านมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะเห็นโรงงานแรกอยู่ข้างๆมอเตอร์เวย์ตรงข้ามวัดเขาดินเนี่ยเป็นโรงที่ใหญ่มาก
ครับ โอ้อยู่ข้างมอเตอร์เวย์เลยครับ
พื้นที่ในการผลิตเราประมาณ แปดหมื่น ตารางเมตรนะครับบนพื้นที่ดินทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ กว่าไร่ นะครับอันนั้นเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่ กิกะวัตต์อาว นะครับต่อปี สี่ กิกะวัตต์อาวเนี่ยเท่ากับการผลิตรถกี่คัน หนึ่ง กิกะวัตต์อาวเนี่ยจะเป็นรถ passenger car ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คันหรือถ้าเป็น e-bus นะครับรถบัสที่นั่งกัน
ครับ อืม
สาม สิบสี่สิบ คนเนี่ยนะครับ
อ่าตอนนี้ในกรุงเทพก็แรงก็เริ่มมีแล้ว
ใช่มีมีเริ่มไปใช้แล้วครับอันนั้นก็ผลิตได้ประมาณ สี่พัน คัน
ครับ
นะครับต่อหนึ่งกิกะวัตต์อาวถ้าสี่กิกะวัตต์อาวเต็มโรงงานผมเนี่ยสี่ สี่สิบหกก็คือเท่าไหร่ฮะ แสนเออหนึ่งหมื่นหกพันคัน
โอ้
นะครับต่อปีเพราะฉะนั้น
ครับ
โรงโรงหนึ่งของเราเนี่ยสามารถ
มหาศาลเลย
supply รถได้แสนคันหรือรถบัสได้ หนึ่งหมื่นหกพัน คันนะครับแต่เราจะมีโรงอย่างนั้นเนี่ยอีกทั้งหมดสิบสองโรง
โอ้สิบสองโรงเลยนะฮะ
นะครับภายในห้าปี
ครับ
เราจะมีโรงอย่างนั้นตั้งเรียงรายอยู่สิบสองโรง อาจจะชนไปยันเกือบถึงแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับภายในอีกห้าปีข้างหน้าเพื่อที่จะทำให้กำลังการผลิตของแบตเตอรี่เราสามารถ supply นะครับให้ได้จากเดิมหนึ่งโรงสี่กิกะวัตต์อาวให้กลายเป็นห้าสิบกิกะวัตต์อาว
ครับ นี้ก็แสดงว่าจากจากที่ฟังก็แสดงว่าก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องครับ
ตอนนี้อมิตาเนี่ยกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือรอบๆข้างโรงงานเนี่ยมีนโยบายอย่างไร กับคนรอบๆข้างหรือชุมชนมั่งนะครับอ่าครับผม
เป็นคำถามที่ดีครับ ด้วยด้วยด้วยดำริของคุณสมโภชน์อาหุไนยนะครับว่า
ครับ
High Technology Factory ที่ผลิตแบตเตอรี่นี้นะครับต้องมีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนรอบข้างด้วยนะครับต้องต้องบอกก่อนว่า คำว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะฝังหัวในคนไทยยุคก่อนๆว่าเป็นโรงแบตที่มีตะกั่วกรดนู่นนี่นั่นมีของเสียเยอะแบตเตอรี่ของเราจะไม่ใช่แบตเตอรี่เหมือนที่เป็นหม้อน้ำกลั่นในรถยนต์แบตเตอรี่ของเราจะเป็นแบตเตอรี่เหมือนที่อยู่ในสมาร์ทโฟน
อ่าใช่ครับ อ๋อครับ
แต่มันขึ้นมามีขนาดใหญ่กว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเรานั้นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ของเสียที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออากาศเนี่ยน้อยมากแล้วก็มีสารปนเปื้อนค่อนข้างน้อยเพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไม่ใช่เป็นคำพูดที่ผมอ้างแต่ว่า process หรือกระบวนการของเราเนี่ยมีการรีไซเคิลกลับไปนะครับอย่างเช่นตัว
โอ้
เอ็น เอ็ม พี หรือเป็นสารละลายที่ค่อนข้างเป็น solvent ที่ค่อนข้างมีมีพิษกับอากาศหรืออะไรเงี้ยเรา return กลับไปได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ตรงนี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับชุมชนรอบๆข้างรวมทั้งจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยคราวนี้เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยฟังประเด็นว่าอีกห้าปีเนี่ยจะมีการขยายเรื่องของโรงงานอะไรต่างๆอันนี้ถ้าเรามองในส่วนของการศึกษาครับ
ถูกต้อง ยินดีครับ
อ่า อย่างนี้เราคิดว่าสถานศึกษาเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพื่อที่จะสอดรับกับแรงงานหรือว่าการรับเข้าคนเข้าไปทำงานเนี่ยอย่างไรบ้างหรือว่าอาจจะมีหลักสูตรหรือมีอะไรเพิ่มเติมที่ทางพี่โตอาจจะได้แนะนำเพิ่มเติมวันนี้
ยินดีครับเป็นเป็นคำถามที่ทางผู้ประกอบการต้องการมากๆเลยนะครับกับเรื่องแรงงานเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีสูงนะครับเป็น New S Curve เพราะฉะนั้นคำถามคือสถานศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีหลักสูตรที่ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนไหมคำตอบคือไม่มี
ครับตอนนี้ก็ยังต้องพึ่งพา
นะครับ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นในประเทศที่เขามีความเจริญทางด้านแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างจีนเนี่ยเขามีมหาลัยที่ทำโดยเฉพาะสำหรับแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีคือเรามี
จากด้านนอก
เครื่องกลเรามีเคมีเรามีอุตสาหการเรามี mechatronic นั่นนู่นนี่
เรายังขาดคน
จะไม่มีใครที่เคยเรียนเรื่องแบตเตอรี่มาแต่ว่าคนต่างๆเหล่านี้เขาต้อง
ครับ
integrate ความรู้กันในโรงงานเราเองเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่ต้องการถ้าอาจารย์หมึกถามผมผมต้องการ engineer คนไหนก็ได้สาขาไหนก็ได้แต่เขาต้องสามารถทำ
ครับ
multitasking ได้เขา fast learning ได้ นะครับแล้วก็ learning by doing สามข้อครับ
อืม
multitasking fast learning learning by doing ครับผม
อืมครับก็แปลว่าอ่า ตลาดแรงงานในกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยก็ก็ต้องการคุณสมบัติของคนเราเหล่านี้
ใช่ครับ
ทีนี้นอกเหนือจาก skill ที่ว่ามาด้านต้นแล้วเนี่ยมีสายการผลิตที่ที่เรารับไหมครับเช่นที่ไม่ต้องใช้ skill มากเหมือนจะต้องไปทำด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมหรืออะไรต่าง
โอเคเป็นคำถามที่ดีครับเอาเอาเอาแค่ว่าตอนนี้ประมาณหนึ่งกิกะวัตต์อาวหรือว่ากำลังการผลิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานผมเนี่ยที่ผมเริ่มผลิตเนี่ยผมใช้คนประมาณสามร้อยคน
ๆครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยคือเป็นระดับ engineer ตั้งแต่ป.ตรียันด็อกเตอร์
ครับ
นะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยก็คือเป็น technician ลงมานะครับ ในส่วนของ technician ลงมาเนี่ยเราก็ได้รับ technician หรือน้องๆระดับปวชปวสเข้าไปทำงานเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็มีประสบการณ์จากจากโรงงานสาขาอื่นนะครับเข้าไป เรียนรู้แล้วก็ up ตัวเองสร้างตัวเองบางคนก็ step ตัวเองจากน้องที่จบม หก ขึ้นมาเป็น technician ได้ถ้าเขามีความสามารถนะครับอันนี้ก็ต้องกลับไปที่สามข้อเดิมเหมือนกับตอนที่ผมขอในกลุ่มของป.ตรีคือ
ครับ
multitasking fast learning แล้วก็ learning by doing เขาต้องเป็นหมด
อ๋อแล้วตอนนี้มีตำแหน่งงานว่างอะไรที่พอคนที่รับชมอยู่นี่พอจะไปสมัครงานหรือว่าพอที่จะไป
ใช่
ไปทำงานที่นั่นได้ไหมครับอ่าเยอะเลยนะครับ
เยอะเยอะเลยครับถ้าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นมีคุณสมบัติสามข้อนั้นนะวิ่งเข้ามาหาอมิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์ได้เลย
โอ้นะครับก็ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเรามีคุณสมบัติตามนั้นไหมก่อนจะปิดท้ายอยากจะให้ทางพี่โตช่วยแนะนำนะครับสำหรับน้องๆเองก็ดีหรือว่า
นะครับ
เรื่องของการมาทำงานก็ดีเนี่ยนะครับควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในในฐานะที่ตอนนี้ประเทศในฉะเชิงเทราเองหรือภาคตะวันออกเราก็กำลังเข้าสู่ อี ซี ด้วยนะครับได้ได้ฝากถึงน้องๆได้ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเข้ามารองรับหรือการตลาดแรงงานในในช่วงนี้ครับ
ครับผม ครับผม ก็ฝาก แบ่งเป็นสองส่วนเนาะเอาส่วนแรกคือน้องๆที่กำลังจะจบนะครับมีการคุยกันก่อนหน้านี้หลังไมค์แล้วว่าเรารู้ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
วิศวะอาจจะเรียนสี่ปีหรือว่าปวสจะเรียนสองปีหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ครึ่งครึ่งชีวิตการเรียนมันไปอยู่ที่ออนไลน์แล้ว เขายังไม่เห็นของจริง
อืม ใช่ครับตอนนี้มีปัญหาแล้ว
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นอพอหลังจากจบโควิดเนี่ยหลายๆมหาลัยเขาเริ่มที่จะส่งนักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยเข้ามาทำสหกิจศึกษากับกับผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
อมิตาก็เป็นหนึ่งเหมือนกันที่นะครับมีน้องๆหลายคนมากซึ่งเราเวลคัมนะเพราะเรารู้ว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาเขาขาดเขาขาดการที่ไป เรียนรู้
ปฏิบัติ
ใช่นะครับ
อ่าก็คือตอนนี้เรียนวิชาการก็เรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวเลยนะครับอ่า
ใช่ครับ เรา welcome ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขามีหนึ่งคุณสมบัติที่เขา เราต้องการคือ learning by doing เขาต้องได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเอามาเรียนกับเรา เอามาทำกับเรา แล้วเราจะสอนให้
ครับ
กับอีกอันหนึงก็คือตลาดแรงงานที่ท่านอยู่ที่สถานประกอบการอื่นนะครับ ถ้าท่านอยากจะย้าย new industry มาอยู่ industry ที่มันเป็น new S curve ที่สามารถไปไกลได้ แน่ ๆ เลยสิบ
ตอบโจทย์อนาคตแน่นอน
ยี่สิบปีข้างหน้านะครับ ก็แนะนำครับมาที่อมิตาเทคโนโลยีไทยแลนด์หรือบริษัทในกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์ก็ได้นะครับ ที่บ้านโพก็ยังมี เอ เอ บี นะครับมี My Technology นะครับอยู่ที่บ้านโพนะครับ อันนั้นก็เพิ่งประกาศ รับคนงานไปรับ technician ไปประมาณ สามร้อย กว่าตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ถามนิดนึงครับที่อมิตา มีการทำ ซี เอส อาร์ อะไรบ้างครับในส่วนเกี่ยวกับชุมชนสังคมรอบข้าง
เราทำเยอะมากครับ เราทำเยอะมากจนเรา คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของของของกิจกรรมในบริษัทไปแล้วซึ่งเราไม่ได้ทำคนเดียวเราทำกับบริษัทในเครืออย่างเช่น
ครับ ครับ
เอ เอ บี หรือว่าสำนักงานใหญ่ หรือแม้แต่บริษัท partner เราอย่างเช่น Double P Land หรือว่าแม้แต่ Blue Tech City
โอ้ครับ
นะครับก็ออกไปถ้าเป็นการศึกษาคือเราก็เนี่ยแหละครับรับน้องๆที่อยู่ใน
อ่ารับน้องเข้ามาครับผม
อี อีซีเอช อีซีเข้ามาทำงานฝึกงานหรือ adopt มาเป็นพนักงานของเรา
ครับ
ในส่วนของการทำบุญหรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในเชิงสิ่งแวดล้อม เราก็ไปออกอีเวนต์หรือแม้แต่ความร่วมมือกับจังหวัดเราเราเราให้หมดนะครับ
โอ้ก็ที่ฟังมาก็ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ สำหรับน้องๆหรือท่านใดที่สนใจจะเข้ามาร่วมงานกับทางอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดหรือว่าเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการรองรับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางพี่โตหรือคุณจักรวุฒิลายแสงนะครับรองประธานฝ่ายปฏิบัติการนะครับบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดแล้วก็วันนี้ทางจัดหางานนะครับในโครงการวันมหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสอง ต้องลาทุกท่านไปก่อนวันนี้ก็ถือโอกาสขอบพระคุณนะครับพี่จักรวุฒิอีกลายแสงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์เอกนะครับ สวัสดีครับ